สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่านะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy กันก่อนนะคะ ขอดู Main Energy หนึ่งใบค่ะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า Main Energy ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างไรนะคะ Main Energy ได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ อาจจะกำลังคิดถึงนะคะ คนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟ อ่า อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ คิดถึงใครก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็น Main Energy เท่านั้นนะคะ หมายรู้สึกว่าในที่นี้ อืม ใครสักคนหนึ่งไม่เขาก็คุณน่ะ ที่เป็น energy ของคนที่คิดถึงแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้นึกถึงวันเวลาเก่าๆนะคะ เอ่อ ถามว่าอยากกลับไปไหม มันไม่ได้อยากกลับไปค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าไพ่ใบนี้แทนความทรงจำที่ ที่สดใส เป็นความทรงจำที่เป็นความรักแบบ Puppy Love นะคะ เป็นความทรงจำที่นึกถึงแล้วก็ยิ้มทุกครั้งนะคะ มัน มันเป็นความทรงจำที่ถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปนานแล้ว แต่ว่ามันเป็น main energy ที่ ที่มีความสุขอะค่ะ นึกถึงแล้วก็มีความสุข นึกถึงแล้วก็มีรอยยิ้มนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือ main energy นะคะ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหรือทางเขาเมื่อนึกถึงกันและกันก็จะมีความสุขอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก่อนละกันเนาะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีต่อคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาณตอนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่สองเหรียญนะคะ ห้าถ้วยและเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภ เอาขอโทษค่ะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงนะคะ เอ่อ ความจริงก็ขึ้นมาเกือบทุกธาตุเลยนะ เอ่อ ธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเองนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอ่อ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ มันรู้สึกว่าตัวชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเองเนี่ย ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้นะคะ ยังคิดถึงอยู่นะคะ เอ่อ แต่ว่าไม่ทำอะไรแล้วแหละนะคะ หมายถึงว่าต่างคนต่างก็ อืม มีเส้นทางของตัวเอง มีอนาคตของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวคุณก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีความสุขในมุมของเขาไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน ถามว่าทำอะไรไหมก็คุณก็คงไม่ทำอะไรหรอก แต่ถามว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้เจอหรือได้สื่อสารนะคะ ก็คงจะ เอ่อ เป็นเพียงแค่คนที่เคยรู้จักแล้วก็ปรารถนาดีต่อกัน ไม่ได้ตามหน้าไพ่ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการโกรธหรือเกลียดใดๆทั้งนั้นนะคะ แต่มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่โอเค ถ้าหากว่าในอนาคตได้เจอกันก็คงจะทักทายกันเป็นปกติอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่ามีความเสียดายหรือเสียใจไหมนะคะ ไม่รู้สึกว่ามัน มัน มันมีหน้าไพ่ของความเสียดายเสียใจนะ แต่มันเป็นความเสียดายเสียใจที่ เราน่าจะจบกันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ นึกออกปะ ในอดีตที่ผ่านมาไม่ ไม่ไม่รู้หรอกนะคะว่าตัวชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักของเก่าของคุณน่ะ จบกันแบบไหน จบกันด้วยเรื่องอะไรดีหรือไม่ดีอย่างไร แต่ไม่รู้สึกว่า มันเป็นความเสียใจที่ไม่ควรจะจบแบบนั้น อืม ถ้าหากว่าย้อนเวลากลับมาได้ก็อยากจะให้ ตอนจบของความสัมพันธ์มันดีมากกว่านี้ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้จบแบบรักกัน ไปตลอดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะจบแบบ ยังคุยกันได้ ยังเป็นเพื่อนกันได้ ยัง เขาเรียกว่า เป็นคนที่อยู่ในชีวิตที่สามารถที่จะพูดคุยปรารถนาดีต่อกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้อาจจะ คุยกันไม่ได้อะ อืม ไม่ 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 ไม่ใช่คุยกันไม่ได้เพราะว่าเกลียดกันหรืออะไร แต่คุยกันไม่ได้เพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมามันจบไม่สวยประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงคนรักเก่าของคุณ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ สามดาบนะคะ และเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ คนคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเองนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมหรืออาจจะเป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เอ่อ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าตัวเขาก็เสียใจ เสียใจกับอดีตที่ผ่านมาที่มันจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ เหมือนคุณนั่นแหละ อืม เขาอยากจะขอโอกาส ขอโอกาสในที่นี้ไม่ใช่ขอโอกาสที่จะกลับมานะคะ แต่เป็นการขอโอกาสที่จะขอโทษ ขอโอกาสที่จะได้ ไม่ไม่อยากใช้คำว่าอโหสิกรรมเลยอะ เออ มันจะ มากไปหรือเปล่า แล้วแต่คู่แล้วแต่กรณีนะคะ แต่ไม่อยากจะบอกว่าเขาอยากจะขอโทษ เขาอยากจะขอโอกาสที่จะได้ พูดขอโทษเพื่อที่จะ เอ่อ ไขข้อข้องใจหรือว่าไขปมบางอย่างในใจเขาที่ทำให้คุณเสียใจ ไม่สัมผัสได้ถึง energy นี้นะคะ เขาไม่ได้สบายใจเลย อืม ที่ ที่ในอดีตที่ผ่านมามันต้องจบ ไม่สวยแบบนั้น นะคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณ ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่คิดถึงใน ในเวของ ของความรู้สึกผิด อืม ประมาณนี้มากกว่านะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้ เป็น vice versa ได้ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดู outcome นะคะ แนวโน้มอนาคตความรักความสัมพันธ์ ระหว่างชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ ในอนาคตความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ Emperor นะคะ ไพ่ อ่า Chariot นะคะ อัศวินถือดาบและเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าต่างคนก็น่าจะไปในเส้นทางของตัวเองนะคะ เอ่อ มีโอกาสไหมที่จะได้เจอหรือได้สื่อสารกัน ไม่รู้สึกว่า น่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะ ซึ่งอาจจะ ระบุเวลาไม่ได้แหละ อืม แต่ถามว่าต่างคนต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ต่างคนต่าง เอ่อ อาจจะแยกย้ายไปมีคน ของใจแล้วนะคะ ซึ่งมันไม่น่าจะมีการบรรจบกลับมาอีกนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าได้ ถ้าหากว่าในอนาคตจะได้เจอกันหรือคุยกันอีกอะ จะเป็นยังไง จะได้คุยกันไหม ถ้าหากว่าในอนาคตข้างหน้า ไม่ไม่ระบุเวลานะคะ ถ้าได้เจอกัน สถานะความสัมพันธ์หรือว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร อ่ะ สามถ้วยค่ะ ดีค่ะ ก็อาจจะได้ปรับความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจในที่นี้หมายถึงว่ากลับมาเป็นเพื่อนกัน หรือว่า ไขปม ไขข้อข้องใจ ไขความรู้สึกผิดได้ขอโทษ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ จบสวยแหละนะคะ ถ้าหากว่าจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการเคลียร์ใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ หกดาบนะคะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่ The Hermit นะคะ และเป็นไพ่ สี่เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่าอยากจะให้คุณเนี่ยเอ่อ move on รวมทั้งคนที่มาส่องด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ move on เนาะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นปัญหาติดค้างหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็อยากให้มันจบไปซะในเมื่อความสัมพันธ์มันจบไปแล้วอะเนาะ ก็ไม่อยากจะให้เก็บ ไม่อยากจะให้แบบ เอ่อ เป็น เป็นตราบาปหรือว่าเป็นปมในใจนะคะ ก็อยากจะให้แบบ เออ ให้มันผ่านแล้วผ่านไป ถ้าหากว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะได้เจอหรือมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกัน ก็อยากจะให้ เอ่อ ให้อภัยกันและกัน แล้วก็จะได้ move on กันได้อย่างไม่ต้องมีอะไรติดค้างนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ